สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ นี่เข้าสู่เกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาลแล้วประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันสิบเก้า นั่นเองครับ เริ่มต้นกันที่อูดิเนเซ่เปิดบ้านเอาชนะเจนัวไป สองศูนย์ มาลายูเวนตุสชนะเอมโปลีไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซามโดเรียเอาชนะปีศาจแดงดำเอซีมิลานไป หนึ่งศูนย์ เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงเป็นมาลายูเวนตุสเก็บไป เจ็ดสิบแปด คะแนน อันดับสองนาโปลี หกสิบ คะแนน อันดับสามอินเตอร์มิลาน ห้าสิบสาม คะแนน อันดับสี่เอซีมิลานครับมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับห้าหมาป่าโรม่ามี สี่สิบเจ็ด คะแนน แล้วก็อันดับหกเป็นลาซิโอมีอยู่ สี่สิบห้า คะแนนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าอันดับ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยจะได้โควต้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ผมก็ขับเคี่ยวกันสุดๆไปเลยฮะ แล้วก็พื้นที่ยุโรปอย่างยูโรปาลีกอันดับห้า แล้วก็ qualify ของยูโรปาลีกอันดับหกเนี่ยก็ต้องบอกยังไม่แน่นอนนะฮะ เพราะว่าอันดับเจ็ด แล้วก็อันดับแปด อย่างอตาลันตาแล้วก็ซามโดเรียเนี่ยมีคะแนนเท่ากับลาซิโอที่อยู่อันดับหกนะฮะ ก็ต้องบอกว่าในอิตาลีเนี่ยถ้าคะแนนเท่ากันเขาจะดู head to head ก่อนนะครับผมก็ต้องบอกว่าพื้นที่บอลยุโรปเนี่ยยังเปิดกว้างให้อันดับที่เหนือกว่าเอ้ยอันดับที่ต่ำกว่าอันดับหกครับตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นต้นไปนะครับผมก็ต้องบอกว่าได้ลุ้นกันมันยันนัดสุดท้ายแน่นอน ส่วนโซนตกชั้นเนี่ยของเกาโชเนี่ยเขาเอาตกชั้นกันทั้งหมด สาม ทีมครับ ก็นั่นคืออันดับที่ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ครับ ซึ่งตอนนี้อันดับที่ สิบแปด เป็นโบโลญญามี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบเก้า โฟซิโนเน่ สิบเจ็ด คะแนน และก็อันดับที่ ยี่สิบ เคเอโวมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนนะฮะ ก็จะถามความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่า เคเอโวไม่น่าจะรอดนะครับผม ส่วนโฟซิโนเน่เนี่ยให้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันที่จะรอดครับ ส่วนที่พอได้ลุ้นครับก็จะมีโบโลญญาครับที่คะแนนเนี่ยจะไม่ห่างจากทีมที่อยู่เหนือโซนตกชั้นขึ้นไปอย่างเอมโปลี สปา อูดิเนเซ่ ซาซูโรพวกนี้ครับผมก็มาลุ้นหนีตกชั้นด้วยกันกับทางโบโลญญาเนี่ยแหละก็ลุ้นกันยาวๆครับจนถึงนัดสุดท้ายไปเลย ส่วนดาวซัลโวล่าสุดครับยังคงเป็นของฟาบิโอ คอกิเลล่าครับจากซามโดเรียที่ซัดไป ยี่สิบเอ็ด ประตู เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดที่ ยี่สิบเก้า ในอีก หก คู่ที่เหลือกันดีกว่าครับผมก็จะเตะในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า นี้นี่เองฮะเริ่มต้นกันที่ปาม่าเปิดบ้านเจอกับอตาลันตา ฟิออเรนติน่าครับจะพบกับโตริโน โรม่าเจอนาโปลี โฟซิโนเน่จะพบกับสปา โบโลญญาเจอซาซูโร แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่บิ๊กแมตช์ฮะ อินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับลาซิโอนั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันและสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์และก็หนีตกชั้นจะออกมาเป็นยังไงครับผม วันอาทิตย์นี้หลังเกมจบเรามาสรุปกันใหม่แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน สวัสดีครับ